มีป้ายปักไว้ตรงรั้วหน้าบ้านแม้นใครเดินผ่านเชิญอ่านกันได้ไม่ห่วง ป้ายเขียนเอาไว้เขตปลอดคนลวงเจ้าบ้านยังนอนช้ำสวงถูกลวงดวงใจเป็นแผล มีป้ายเขียนไว้ที่เดียวที่นี่เพราะโดนย่ำยีถูกชายขยี้รังแก เพราะลอง ว่าจากคำว่ารักแท้ จึงช้ำระกำย่ำแย่เป็นแผลร้าวรานดวงใจ ป้ายเขียนเอาไว้ใครก็อ่านออกแม้นใครคิดหลอกเชิญออกออกไปให้ไกล บ้านนี้ต้อนรับเฉพาะคนที่จริงใจ ช่วยมารักษาแผลให้ใครก็ได้ที่รักฉัน จริง หากแม้นมีใครมอบใจ รักมัน ป้ายที่หน้าบ้านฉันจะถอดไปโยนทิ้ง มีไหม ชายใดที่ใจรักจริงฉันพร้อมจะมอบทุกสิ่งรักจริงให้เขา คนเดียว
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ทีวีสามสัญจรไม่ต้องเอานักร้องไปแล้ว
เออเนี่ยเอาไปหนึ่งคนเลยฝ้ายผู้ประกาศข่าว
เรานึกว่าเราเขียนคนเดียว มีคนอื่นเขียนได้เหรอ เขียนเหมือนเราเลยอะ
เขียน
ตายแล้ว
ทีวีสามสัญจร
เขียนตอนไหนไม่รู้เลยเนี่ย
เขียนเหมือนกัน
สี่คนพูดเหมือนกันหมดเลยอืมเอาฟังคอมเมนต์เลยดีกว่าครับ
ไม่ได้ฟังน้องฝ้ายร้องนานมากแล้วว่าหนูจ๋าพี่ว่านะในประเทศไทยผู้ประกาศเนี่ยนะก็คงจะเป็นหนูนี่แหละที่ร้องเพราะที่สุดแล้วนั่นใน
จริงจริงจริงมีสิทธิ์เลยครับ
ให้คะแนนเลยไหมล่ะ
เออไม่ต้องออกมาก็ได้ให้คะแนนเลยดีกว่า
มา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 
อุ๊ดเขาดูถูกอุ๊ดขนาดนั้นเลยอ่ะอุ๊ด
กี้พี่อุ๊ดบอกว่าอันนี้แค่สตาร์ทเดี๋ยวพี่อุ๊ดจะดับให้ดู
โอ้โหออกตัวแรงขนาดนี้อยากเห็นพี่อู๊ดร้องเพลงเงียบๆคนเดียวแล้วจังเลยจะร้องได้หล่อขนาดไหนช่วงหน้ารู้กันครับ